สวัสดีครับทุกคน วันนี้เดี๋ยวจะมา test แผงโซลาร์เซลล์ ให้ดูกันนะ ว่าโซลาร์เซลล์1แผงเนี่ย ร่างแอร์ 9,000 BTU เนี่ยมันจะได้ประมาณเท่าไหร่ ตอนนี้เดี๋ยวจะมา test ให้ดูเลย วันนี้เดี๋ยวตอนแรกก็มาดูก่อนว่าตอนนี้อุณหภูมิในรถเท่าไหร่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผม นี่นะทุกคน 33.4 องศานะ ตอนนี้อุณหภูมิในรถอะ เดี๋ยวเราจะเปิดแอร์ดูกัน แล้วก็ ให้ดูโวลต์ก่อนโวลต์ตอนนี้โวลต์ในระบบมันมีอยู่เท่าไหร่28.9 โวลต์ เดี๋ยวผมจะจับเวลาด้วยว่ามันเปิดได้เท่าไหร่นะ ตอนนี้นะ เปิดเลย เจ็บ แล้วเดี๋ยวเราก็เริ่มนับเวลาเลย เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกไปดูระบบว่าเรามีอะไรบ้าง แล้วผมระบบที่ผมมีอยู่ตอนนี้ก็คือให้ดูแผงโซลาร์เซลล์แผงนี้เนี่ยหนึ่งแผง 425 วัตต์ เนี่ยแผงโซลาร์เซลล์ที่ mono half cell อะไร แล้วก็เดินสายมานี่เลย เอาแบบง่ายๆเลยนะ ไม่ต้องมีอะไรมากมาย นี่เหมือน มีแบตเตอรี่อยู่2ลูก แบตเตอรี่2ลูกจะได้เป็น24โวลต์แล้วก็เนี่ยมาเข้าเบรกเกอร์เข้าชุดชาร์จแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรเลยระบบ เอาแบบง่ายๆไปก่อนนะทดลองไปก่อนเนี่ยแบตเตอรี่เก่านะ พ่วงกันให้เป็น24เอามาเขาเรียกอะไรอนุกรมกันให้เป็น24โวลต์ นี่นะครับประมาณนี้ นี่แบตเตอรี่ทางนี้ แล้วก็จากแบตเตอรี่ก็มาหาอินเวอร์เตอร์นะสายเนี่ยสายเส้นใหญ่เนี่ย สายเส้นเนี้ย มาหาอินเวอร์เตอร์อยู่ตรงนี้ครับ อินเวอร์เตอร์ 2,000 วัตต์ นี่ผมซุกไว้ตรงนี้ก่อนตอนนี้ แล้วก็มีปลั๊กเส้นนี้ใช่ไหม ไปหารถตู้ แล้วก็ เสียบแอร์ใช้เลยครับ พอระบบเริ่ม run ปุ๊บใช่ไหม นี่ก็โวลต์มันก็ลงมาประมาณนี้ เมื่อกี้โวลต์ชาร์จด้วยอะไรด้วยผมคิดว่าน่าจะเป็นประมาณอย่างนั้น ทีนี้ก็เนี่ยเหลืออยู่แค่นี้ละ ไอ้100%เนี่ยคือเนื่องจากผมว่านะแบตเตอรี่ผมมันเป็นแบบตะกั่วกรดใช่ไหมมันไม่มี BMS ไม่มีอะไรมันก็ 100% อยู่ตลอดแหละเคยใช้แล้วประมาณ 22 23 โวลต์มันก็ยังขึ้น 100% เพราะฉะนั้นไอ้เปอร์เซ็นต์เนี่ยเราไม่ต้องไปดูมัน ให้ท่านดูแค่โวลต์พอ เนี่ยโวลต์กับอะไรนะ มีอุณหภูมิด้วย อุณหภูมิแบตเตอรี่ แค่นั้นแหละดูแค่โวลต์พอแล้วก็ เราก็มาดูแอร์ของเรา แล้วก็อุณหภูมิ ตอนนี้ ลงมาเท่าไหร่แล้ว 33.5 แล้ว เนี่ยครับ ประมาณนี้แล้วผมจะตอนนี้มันเพิ่งรันไปแค่3 นาทีเอง อ่ะ เดี๋ยวทีนี้จะมาจับกระแสให้ดูนะครับว่ากระแสมาจากแผงเนี่ยเราได้กี่แอมป์ แผงกระแสชาร์จเนี่ย สายเนี่ยเดี๋ยวไปใกล้ๆตรงนั้นเลยก็ได้ แผงเนี่ย เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูกระแสชาร์จกัน ตอนนี้นะแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยเห็นไหมถ้าจับเส้นนี้มันจะขึ้นลบ นี่ เท่ากับว่า ตอนนี้ กระแสชาร์จมา แผงเราเนี่ยผลิตได้ 11.96 เนี่ย 11.9 เนี่ย แอมป์ แล้วก็ เข้ามาที่เบรกเกอร์ใช่ไหม แล้วก็ชาร์จไปเท่ากับว่ากระแสชาร์จอะได้เท่านี้ เนี่ย ก็อยู่จะอยู่ประมาณนี้ นี่พอมาตรงนี้มันต้องเป็นบวกละเนี่ยคือมันชาร์จได้ประมาณนี้ นี่คือ ชุดชาร์จใช่ไหม ชาร์จได้ประมาณนี้ ตอนนี้แล้วที่เราใช้งาน คือชุดนี้ไปอินเวอร์เตอร์แล้วก็แปลงไปใช้งานใช่ไหมเห็นไหมเราใช้ไป30กว่าแอมป์อ่ะ เนี่ย39 40เนี่ยครับ แล้ว ก็กลายเป็นว่าเราชาร์จได้น้อยกว่าที่เราใช้ไปใช่ไหมครับตอนกลางวันเนี่ย เพราะฉะนั้นผมว่า ต้อง4แผงนะมันถึงจะ พอดี มันถึงจะพอดีกับที่เราใช้ไป เนี่ยอย่างถ้าจะให้พอดีก็คือที่ใช้กับที่ชาร์จเนี่ยก็ต้อง4แผงมันถึงจะ พอดีกันแต่ผมว่าผมก็จะเอาแค่สัก2แผงนะลงทุนสัก2แผงก่อนเป็นเบื้องต้นเดี๋ยว ตอนนี้ก็ได้แผงเดียวมาก่อน เอาครับตอนนี้ผ่านไป16นาทีแล้ว16นาทีนะครับดูอุณหภูมินะครับอุณหภูมิตอนนี้เหลือเท่าไหร่ เหลือ 28.3 แล้ว แล้วก็ มาดู โวลต์นี่เห็นไหมโวลต์เราตกแล้ว อันนี้คือตอนนี้ถ้ามันเป็นกระแส AC อ่ะเนี่ยคือที่แปลงมาแล้วที่อินเวอร์เตอร์แปลงมาแล้วก็คือ กินกระแสไป 3.36 แอมป์อ่ะเนี่ยประมาณเนี้ย นี่คือแอมป์มันกินตอนนี้นะ เนี่ยกินประมาณนี้ครับเวลาก็21นาทีเข้าไปแล้ว นี่ให้ดูที่ว่าคืออันนี้ชุดนี้คือไฟ AC แล้วนะเป็นไฟ AC แล้วมันไม่ใช่กระแสของ DC นะเป็นกระแสของไฟ AC 21 นาทีแล้วอุณหภูมิเราลงมาแล้ว ตอนนี้อุณหภูมิน่ะ 26.3 แล้วเพราะผมตั้งไว้ 25 นะ ผมตั้งไว้ 25 นี่ เดี๋ยวตอนนี้มันน่าจะเร่งสุดแหละ เดี๋ยวถ้าทำได้ 25 ก็กระแสก็จะน้อยลง ตอนนี้อุณหภูมิ 24.8 24.8 ใช้เวลาไป เท่านี้ 28 นาทีใช่ไหมครับ แต่ว่าคอมก็ เริ่มเดินเบาลงแล้ว กระแสก็จะกินน้อยลง ถ้าสังเกตตอนนี้กระแสมันเริ่มลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะว่าคอมมันก็ค่อยๆเดินเบาลงเบาลงเบาลง เพราะอุณหภูมิมันได้ สังเกตว่าตอนนี้คอมตัดไปแล้วครับ คอมตัดไปแล้ว แล้วก็ วนที่แผงผลิตได้ก็จะนี่เยอะขึ้น เพราะว่าคอมตัดไปแล้ว อุณหภูมิได้แล้วตอนนี้คอมตัดนิ่งหมดเลย ตอนนี้ในนี้ก็คือ 24.5 พออุณหภูมิในนี้ 25 ปุ๊บ คอมก็เริ่มจะค่อยๆสตาร์ทขึ้นมาแล้วคราวนี้กระแสก็จะไม่สูงเหมือนรอบที่แล้วแล้ว เพราะว่าอุณหภูมิ 25 มันไม่ใช่ 30 กว่าเหมือนรอบแรก ทีนี้คอมก็จะค่อยๆทำความเย็นมาเพื่อเลี้ยงอยู่ในเนี่ย อยู่ในห้องที่เราอยู่เนี่ย อุณหภูมิภายในเนี่ยให้ ไม่สูงกว่า 25 โดยที่คอมก็ไม่ต้องทำ แบบเต็มที่เหมือนรอบแรก ก็ค่อยๆกินกระแสมา นี่แหละที่เขาบอกว่าอินเวอร์เตอร์มันไม่กระชาก มันก็เป็นอย่างนี้ นะครับ หลังจากนอนไปหนึ่งตื่นแล้ว เดี๋ยวนี้เราก็ตื่นขึ้นมา ก็ดูค่าต่างๆนะครับ ว่าเป็นอะไรบ้าง อันนี้ก็2ชั่วโมง19นาที ก็กระแสก็กินอยู่ประมาณนี้นะครับ อุณหภูมิ ตอนนี้อุณหภูมิตรงนี้เราได้ 24.7 ส่วนโวลต์ในระบบ มันเหลืออยู่เท่าไหร่ตอนนี้ 23.6 แดดก็ไม่มีแล้วนะ ตอนนี้ข้างนอกนี่เหมือนจะมีเมฆมาบัง ก็เลยทำให้เหลือน้อยหน่อย เดี๋ยวออกไปดูข้างนอกกัน อาจจะสังเกตว่าเหมือนตอนนี้ ก้อนเมฆมาบังดวงอาทิตย์นะ เหมือนจะครึ้มๆหน่อยๆเนี่ย นะเลยทำให้ตรงนี้ไม่มีไม่ เนี่ยแผงไม่ได้รับแสงแดดเลยตอนนี้ มันก็เลย เหลือวนน้อย แต่ก็ ยังใช้งานได้อยู่นะครับ แผง mono half cell เนี่ยนะ เขาบอกแผง mono half cell นี่แดดอ่อนๆมันก็ผลิตได้ดีลองดูว่ามันได้กระแสเท่าไหร่ เนี่ยตอนนี้กระแสชาร์จอยู่ 3-4 แอมป์เอง แดด ไม่ค่อยมี มีแดดมาหน่อยนึงแล้วมันก็เร่งขึ้นเลยตอนนี้เหมือนจะมีแดดขึ้นมาหน่อยๆนึง เห็นไหมมันก็ขึ้นมาเลย7แอมป์ เนี่ยครับประมาณนี้ แล้วก็ ที่เหลือก็ไม่มีอะไร ก็2 ชั่วโมงกว่าแล้วเราก็ยัง run แอร์ได้อยู่ตอนนี้อินเวอร์เตอร์ก็เสียงพัดลมทำงานแล้ว เนี่ยเสียงพัดลมอินเวอร์เตอร์ทำงาน อันนี้คือผมติดไว้ชั่วคราวก่อนนะผมขอ test ก่อนเพราะผมก็ไม่เคย เอามาใช้งานไม่เคยทำ ก็เลยเดี๋ยวลองดูก่อนแล้วถ้าว่ามันลงตัวยังไงจะเอาไปติดในรถตู้ตรงไหนหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง ตอนนี้ก็ดูนี่ อันนี้ไปก่อน ทดลองไปก่อนนะเรียนรู้ไปก่อน ถ้าใคร อยากเรียนรู้ไปด้วยกันก็เดี๋ยวผมจะ ก็ดูผมทำไปผมก็ทำไปตามที่ผมมีความรู้ประมาณนี้ไปก่อนนะอันนี้ก็ง่ายๆก่อน ตอนนี้ก็เหมือนจะมีแดดมาหน่อยนึงนะแดดเยอะขึ้นแดดแรงขึ้น ลองดูเนี่ยนี่แหละครับโซลาร์เซลล์ก็เป็นอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวมีแดดบ้างไม่มีแดดบ้างเราก็ต้องวัดเข้าไป แต่คือต้องติดให้เยอะกว่าที่ใช้อะอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าแดดมันจะไม่มีตอนไหนอะไรอย่างเงี้ย เวลาคำนวณระบบ เขาก็เลยต้องเผื่อไว้ก่อนนะครับเพราะว่า แดดมันไม่แน่นอน เดี๋ยวก็ตอนนี้ ให้ดูว่าเราใช้ไปเท่าไหร่นะครับอินเวอร์เตอร์กินไปเท่าไหร่นี่กินไปประมาณ12กว่าแอมป์ครับพัดลมเงียบไปละกี้เสียงพัดลมดังตอนนี้พัดลมเงียบไปแล้วเนี่ยคือแอร์อินเวอร์เตอร์อ่ะตอนแรกๆเขาก็จะกินไฟเยอะครับตอนนี้พอคุมอุณหภูมิได้อะไรได้มันก็จะประมาณเนี้ยครับตอนแรกที่ผมวัดให้ดูก็ประมาณ40แอมป์เลยใช่ไหมครับ แต่คราวนี้ก็คือเขาก็จะเลี้ยงอยู่ประมาณนี้ครับไม่ค่อยเยอะละ ทีนี้พอมีแดดมาด้วยอะไรมาด้วยก็ระบบของผมก็เลย run ได้นานเลยเนี่ยเป็นชั่วโมง เพราะว่า แอร์มันไม่ได้กินเยอะเหมือนตอนแรกๆนะครับ ประมาณนี้ไปก่อนคือผมเคยทดลองเปิดกลางคืนแล้วนะตอนนี้ผมเคยทดลองเปิดกลางคืนแล้ว ก็ประมาณ4ชั่วโมงอะไรประมาณนี้ได้4ชั่วโมงได้ อันนี้คือแบตเก่าของ แบตเก่าทั้ง2ลูกเลยนะไอ้กล่องนั่นคือกล่องที่ผมซื้อใหม่ไปใส่รถตู้ นั่นน่ะ แต่อันนี้คือของเก่าที่ออกจากรถตู้ครับรถตู้2คันเลย แบตเนี้ยรถตู้2ลูกแต่ว่าแบตวีโก้อะแบตวีโก้ลูกนี้ ตอนนี้มันยังขาดคู่อยู่ตัวเนี้ย ยังขาดคู่อยู่ เดี๋ยวต้องหาอีกลูกหนึ่งมาแล้วก็จะได้เอามาขนานกัน ก็จะเป็น24โวลต์และแอมป์มันก็จะเพิ่มขึ้น แต่ตอนนี้เดี๋ยวรอคู่มันก่อน เนี่ยลักษณะของพัดลมคอยล์ร้อนของแอร์คือตอนที่เขาทำงานแบบเรื่อยๆมันก็จะหมุนค่อยๆอย่างเงี้ยมันไม่หมุนแรงเหมือนตอนที่ทำเต็มที่ เนี่ยตอนนี้แสดงว่าทำหมุนไปเรื่อยๆกระแสก็กินน้อย แล้วก็ ตอนนี้พอเริ่มบ่ายลงเงาของบ้านก็จะเริ่มมาบังรถแล้วรถก็จะโดนแดดไม่เต็มที่แล้วเนี่ยโดนน้อยลงละ เหมือนตอนเมื่อกี้ตอนที่เปิดแรกๆอ่ะตอนเที่ยงมันก็จะโดนแดดเยอะหน่อยได้เงาจากต้นไม้สองต้นนี้ ก็ช่วยไว้ได้ช่วงเช้าจะไม่โดนแต่ตอนเที่ยงอ่ะก็คือตอนที่เราเปิดตอนแรกอ่ะแดดจะแรงหน่อย แต่ตอนนี้ก็คือเขายังชั่วละอุณหภูมิ ก็คงจะแอร์ไม่ต้องทำเยอะมาก อันนี้คือ เดี๋ยวผม จับกระแสให้ดูนะว่ากระแส DC นะครับไอตัวเนี้ยมันจะตัวเลขมันจะสูงเห็นไหมครับมันจะ12แอมป์กว่าๆนี่คือกระแสของ DC แต่อีกหน้าจอหนึ่งอ่ะที่ผมจับให้ดูมันกินประมาณ2แอมป์3แอมป์หรืออะไรเงี้ยนั่นคือกระแสของ AC นะครับกระแสที่อินเวอร์เตอร์มันแปลงไปแล้วเพราะฉะนั้น เดี๋ยวจะสับสน ก็คือตัวเลขของ DC มันจะดูสูงกว่าเสมอ เนี่ยตอนนี้คือตอนนี้เส้นใหญ่เนี่ยเส้นที่ผมจับอยู่ตอนนี้คือออกจากแบตเตอรี่ ไปเข้าอินเวอร์เตอร์ใช่ไหม ออกแบตเตอรี่คือกลายเป็นว่า ระบบของเราเนี่ยตอนนี้มันกินไฟอยู่12แอมป์ DC เพราะว่าเอาไฟจากแบตเตอรี่ไป12แอมป์ DC แล้วไปแปลง ให้เป็น AC พอแปลงเป็น AC ปุ๊บ กระแสไฟ AC อ่ะที่อินเวอร์เตอร์จ่ายออกไปอ่ะมันกินประมาณ2แอมป์หรือแอมป์กว่าหรืออะไรประมาณเนี้ยอยู่ที่ว่าแอร์มันจะทำประมาณไหนตอนนั้นณตอนนั้นเวลานั้นอะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะสับสนว่าอ้าวทำไมอันโน้นผมจับได้ประมาณ3แอมป์2แอมป์ แต่อันนี้เป็น12อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับแต่คนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรผ่านไป อย่างในหน้าจอตอนนี้ถ้าเราสังเกตเห็นตรงที่คำว่า current อ่ะมันจะ 1.5 แอมป์อันนั้นแหละครับคือกระแสไฟ AC นะถ้าไปดูฝั่ง DC เนี่ยตอนนี้มันจะกิน12แอมป์10แอมป์10 นิดๆอ่ะ10แอมป์นิดๆอะไรประมาณนี้ซึ่ง มันจะเปลี่ยนตามที่ว่า AC กินถ้า AC กินเพิ่มขึ้น DC ก็ต้องจ่ายเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้ครับเหมือนถ้าเทียบกันคร่าวๆก็คือประมาณ10 ต่อ 1ครับ ตอนนี้ รันไป3ชั่วโมง9นาทีแล้ว ดูอุณหภูมิครับอุณหภูมิตอนนี้ 23.7 รีโมทนี่ตั้งไว้เท่าไหร่รีโมทนี่ผมตั้งไว้25เหมือนเดิมนะ รีโมทก็25เหมือนเดิม โวลต์ก็ 23 ตอนนี้ โวลต์นะ 23.3 แล้วโวลต์ตกมากแล้วตอนนี้เพราะว่าแดดไม่มีแล้วข้างนอกแดดน้อยมากเดี๋ยวเอาไปดูข้างนอกกันนะครับเพราะว่ามันไม่มีแดดเลย อ้าวนี่คือบรรยากาศข้างนอกของเราไม่มีแดดเลยไม่มีแดดมาที่แผงเลยนะครับตอนนี้ เพราะว่า มีก้อนเมฆมาบังแล้วบังแสงแดดแล้วครับตรงนั้น ไม่มีแล้วไม่ค่อยมีแดดเลยเป็น ไม่มีแดดอย่างนี้มาเป็นเกือบชั่วโมงแล้วนะอยู่สภาพอย่างนี้ มาเกือบชั่วโมงแล้ว มันก็ทำให้ ใช้แบตให้ใช้ไฟจากแบตอย่างเดียวเลยโวลต์เลยตกเยอะเลยครับตอนนี้แต่ก็มีข้อดีตรงที่ว่าพอแดดไม่มี ความร้อนของคือ อุณหภูมิในห้องที่เราอยู่มันก็เย็นง่ายไงเราก็จะเห็นว่าในห้องมัน23กว่าเลยตอนนี้ อะไรประมาณนี้ อันนี้ครับแดดไม่มี 2.3 แอมป์ 2.4 แอมป์ แต่ว่า แอมป์ที่เราใช้ไปเป็น10 แอมป์ครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดึงจากแบตอย่างเดียวตอนนี้สถานการณ์อย่างนี้คือ ก็ดึงจากแบตอย่างเดียวเพราะไฟเข้าไม่พอ ไฟที่มาจากแผงไม่พอเขาก็ดึงจากแบตโวลต์ก็ตกลงไปเรื่อยๆครับตอนนี้ ถ้าอยู่สภาพอย่างนี้อีกชั่วโมง2ชั่วโมงก็น่า จะพอละ โอเคครับตอนนี้ก็4ชั่วโมง7นาทีแล้วนะครับ มาแล้ว ก็ประมาณนี้อุณหภูมิ 23.8 แล้วก็ โวลต์ของเราตอนนี้เหลือ 22.6 แล้วนะครับก็น่าจะพอก่อนวันนี้เพราะว่าแดดเริ่มน้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะจบการทดลองนี้ไปก่อน ก็สรุปว่าเราก็เพิ่มแบตเพิ่มแผงกันแล้วกันนะครับ